ทานอะไรไปดูซิ
การขึ้นบ้านใหม่ของคริสเตียนมีอิทธิพลต่อ
ไปดูซิ มา
อาณาจักรของพระเจ้า
วันนี้เราเลี้ยง
มาดูบรรยากาศ ขึ้นบ้านใหม่แบบคริสเตียนนะครับผม
โอ้ข้าสุขใจ ที่ได้อาศัย ชา พระอาของพระองค์
ใจและกายเราขอสรรเสริญ
ใจ และ กายร้องเพลงสรรเสริญ โอ้พระรักที่ประทับของพระองค์ ใจ
ที่เราคนที่อาศัยอยู่ที่นี่นั้นจะนมัสการและสรรเสริญพระเจ้าทุกวันและยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์เราสรรเสริญพระนามของพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้า
อาเมน
รักและพระคุณ โอบล้อมท่านไว้ทุกเวลา ตลอดไป
ที่เราได้มาร่วมกันในวันนี้ ในการมอบถวายบ้านแด่พระเจ้าเนาะ ก็ แสดงความยินดีกับ ตระกูลมะปักเข
ว้าว
พูดแบบนี้เป็นทางการหน่อยนะครับ ต้องทั้งตระกูลเลยนะ ทั้ง เนงหนึ่งหน่อยนะครับคุณแม่ด้วยที่มา ได้ข่าวว่ามาทำอาหารมื้อพิเศษให้พวกเราด้วยนะครับว้าวสุดยอดเลย นะ ก็เราเชื่อว่าการที่เราได้มาร่วมกันแสดงความยินดี และ ให้พระเจ้าได้ทรงนำเราเป็นผู้อวยพรเราเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในท่ามกลางคนที่เราเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่อำนวยพรให้กับเราได้นะครับ
ยิ้
โอเค โอ้แข่งเลย
อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง
ผมมีของมอบให้ด้วยนะครับ ผมมีของส่วนตัวมอบให้ด้วย
พอเห็นต้นไม้ต้นนี้ วิ่งตาม
แม่ อธิษฐานเสียงตาม ข้าแต่พระเจ้า
เอาสเนถ่ายกับพี่ซันนี่แล้วสเนถ่ายกับพี่ซันนี่
ถ่ายไหม สองคนพี่ซันนี่อยู่ไหนใครคิดไว้ ไป บุมบุมพี่ซันนี่เรา
เชิญทานอาหารมา
คนนั้นใช่ไหม
การขึ้นบ้านใหม่แบบคริสเตียนเป็นยังไงครับ
อยากจะทานอะไรไปดู
การขึ้นบ้านใหม่ของคริสเตียนมีอิทธิพลต่อ
ไปดูซิ มาชิเชิญเลย
อาณาจักรของพระเจ้า
วันนี้เราเลี้ยง birthday มาชิที่นี่
เป็นสถานที่ที่เราได้มีโอกาสที่เข้ามา นมัสการ ถวายตัวให้กับพระองค์
เอเมน
ถ้า คนในบ้าน จะต้อง มีภาระใจที่จะต้อง ทำสิ่งต่างๆร่วมกัน
นานๆได้เหยียบหญ้าธรรมชาติเลยนะ
มีความสามัคคี มีการช่วยเหลือกัน
หายากนะ
อย่างมากที่จะทำให้
หญ้านี่ สมบูรณ์ด้วยนะ
บ้านที่พระเจ้า
กำลังใหม่ๆ
ให้นั้นเป็นที่ ถวายเกียรติแด่พระองค์ ด้วยหาวัสดุที่แข็งแรง มั่นคง ยืนยงคงนาน และพี่น้องจะต้องมี ความสมัครสมานสามัคคี แล้วก็มีภาระที่จะ ช่วยขับเคลื่อนให้บ้าน นี้ เป็นบ้านที่ เต็มไปด้วยพระพร เป็นบ้านที่เราจะนมัสการ เป็นบ้านที่เราจะอธิษฐาน เราจะใช้เวลาร่วมกันเพื่อสรรเสริญพระเจ้า นี่เป็นสิ่งที่ บ้านหลังใหม่ ที่เราเองใฝ่ฝันและทุกคนใฝ่ฝันอยากจะให้มี จะเป็นเส้นทางที่จะนำเราไปสู่ชีวิตที่
เสร็จยัง
ไม่เคยเห็นหนังเกาหลีหนังจีนหนังอะไรหรอ ต้องกินก่อนทดสอบว่า อยากกินไหม
เดมีผลไม้ใช่ไหม
เมนูมีอะไรบ้างครับคุณกี้ครับ
มีพะแนงหมูลาบหมู ผัดผักค่ะ
ผักเลย
แม่ทำทุกอย่าง
นี่กินข้าวเย็นเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เรากินข้าวนิดเดียวที่เหลือคือกับพี่
หรอพี่แต่หนูดูสูจานเลย ทำไมพี่น้อยจัง
หอมมากเลยเนี่ยโอ้อร่อยแน่นอน
ไม่